สวัสดีและก็ทักทายด้วยนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับ อี ซู เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ กับทีมงานสกุลบุตรนะครับพี่น้องเพื่อพอกันดีแล้วเป็นคลิปที่สามนะครับ มื้อนี้รถดำ ทิ้งช่วงครับมื้อนี้แล่นไกลครับ ไปแต่ละขั้นส่วนสิกลับมาแต่ละขั้นนะครับพี่น้อง ยังอยู่กันที่การหลอกอ่างนะครับพี่น้องหลอกอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองสางใหญ่นะครับอำเภอเมืองสามสิบเด้อนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง ในโครงการ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่โดยประมาณนะครับ มาเบิ่งรถดำคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ารถดำทิมช่วงนะครับมื้อนี้รถแล่นไกลครับ แล่นประมาณกิโลนะครับพี่น้อง รถบ่หลายคันก็เลยได้ ทิมช่วงแน่นะครับ โอ้ยางโหด มาแล่นตามมาเลย <laughs> ครับคูโบต้าห้าสิบเจ็ดนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับพี่น้อง ตัวแรงนะครับ ฝ่าฝนชลทานกะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันดีคัก เมื่อคืนนี้บ่ตกนะครับแต่ว่าหัน มื้อแรกนี่บ่แน่นะครับ โอ้แหลมาคู่มือนะครับพี่น้อง ถ้าโดนเติบเนี่ยเด้อนะครับพี่น้องเอ้ย รถดำทิมช่วงครับ แล่นไกลนะครับถึงฟังทั้งพูนกะ แมคโครแต่งทางพร้อมนะครับอาจสิช้าแน่นะครับ ฟังทั้งพูนก็เป็นโคโมสุนะครับพี่น้องเป็นโคโมสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ ขีดสิบนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางด้านค่ายโคโมสุ เป็นรถทีมงานโชคถาวรนะครับ เสียหน่อยนะครับ มื้อนี้ ปานกระแทบ่นะครับ <laughs> ปานกระแทรัดน้ำนะครับน้ำที่ท่วมแล้วนะครับพี่น้องโอ้น้ำไหลแห้งนะครับสำหรับหน้างานก็ได้เฮ็ดยากพอสมควรครับ เหงาเลยครับบัดนี้รถดำบ่มาจักเที่ย รถไถก็ไปแล้วครับ ถิ่มช่วงนะครับรถมัน หน่อยคันแล้วก็ทางมัน มันเละนะครับแล้วก็ต้องเสียเวลาแปลงทางนะครับพี่น้อง ทำให้การแล่นรถล่าช้าลงนะครับ ขาดตอนซะเด้นะครับ <laughs> โอ้ ถ่ายจะข้าวนะครับพี่น้อง โอ้ยนะครับพี่น้องถ่ายรถดำมาแต่ละขั้นนี่จนรับนะครับ <laughs> อ่านั่นก็เป็น อี ซู เอฟ อาร์ นะครับสองหนึ่งศูนย์อีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานสกุลบุตรนะครับพี่น้อง โอ้ถ่าโดนแห้งนะครับ ถ่าจนเหย้า <laughs> มันแล่นไกลครับพี่น้องแล้วก็ทางทั้งหุ่นอยากน่วมนะครับเดี๋ยวแต่งทางแล้วก็เลยซ่าแน่นะครับ เป็นรถห่างแท้นะครับพี่น้องกระบะยาวสี่เมตรนะครับกระบะมาตรฐานนะครับพี่น้องโอ้สวยสวย รถใหม่นะครับ คือเก่าครับพี่น้องฝ่าฝนชลทานลงเม็ดมาแล้วครับ โอ้ยยักยามไดสิเศร้า <laughs> อยากเฮ็ดงานแล้วครับจอดหลายมือละเบิ่งแนวพุ่น โอ้ยปวดไป นอนเป็นอาทิตย์แล้วครับอาทิตย์กว่าแล้วนะครับบ่ทันได้เฮ็ดงานอยู่ ทางผุนลงแล้วครับเป็นสายแล้วครับทางผุน อ่ะมาเบิ่งรถรอครับบัดนี้ กำลังมาครับโอ้สีน้ำเงิน บ่ธรรมดา เป็นรถเสียหนุ่ยครับ ที่เด็ดเสียหนุ่ยครับ อุบลทรัพย์ อุบลทรัพย์เจริญวัสดุนะครับ แล้วก็ บุญประเสริฐรุ่งเรืองเด้นะครับโอ้ทีมงานเสียอ้อยตัวนี้ เป็นฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยนะครับพี่น้องสีน้ำเงินนะครับ โอ้ทอแฝดสามครับ รอๆเลยนะครับ โอ้เสียงทอลั่นขนาด ฟังจากเสียงแล้วนะครับโอ้หนักแน่นนะครับสงสัยสิ เป็นสองร้อยสิบนะครับน่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด เด้อนะครับ คิดว่านะครับพี่ดอก <laughs> โอ้เสียงทอลั่นขนาดครับ เริ่มมาแล้วครับพี่น้องเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับรถหกล้ออ่ะมาดูทีเด็ดที่เด็ดเสียแบงค์นะครับ ตัวแรกเสียแบงค์ครับ เป็นเมกาฮีโนเมกาซีรีส์ร้อยนะครับ เสียแบงค์นะครับโอ้อู่ช่างวา ส่งเข้าประกวด มึงหมอเตียวจัดมาใหม่ครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคือหน้ารถเสียแบงค์ก่อนครับ
เอ็กช็อตอ่ะ
มาเบิ่งบรรยากาศหน้ารถเสียแบงค์ครับพี่น้อง โอ้คนขับรอ
รอแต่ไหนครับ
<laughs> ว้ารอแต่ไหนครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องโอ้ย เขาก็ได้คลิปเดียว ฝนตกข้ามหัวจ่อย เด็กเที่ยวละเสียแบง
เศร้าเลยนะครับ
ว่าเล่นโอ้ยพี่นี่
บอกอีหลีครับ
โอ้โธ่ เรื่องไกลออกไปเรื่อยเนาะ
เนี่ยแต่ว่าแล้วสุดหันก็สิเป็นเทหัน
เที่ยวของเก่าบ่
แม่นครับ
โอ้ พี่ไหนคือนานมากเลยครับ
โอ้ยเราไปโค้มันเห็นยัง
เฮ็ดทางบ่ ทางนวม
แม่น
อ๋อมันยังการจราจรติดขัดเลยพี่น้อง โอ้เพิ่นบ่ลงท่อ ดูตูดรถเสียหน่วยไปก่อนครับโอ้ย อยากกันบอลหมดเลย เนี่ย ดูซาทักมาอีกแล้ว
ฮีโร่คันนี้งามครับ
วิกเตอร์ สามแปดศูนย์ เป็นหัวหลากนี่หัวหลาก โอ้หัวหลากขั้นอันนั้นตัวนี้ ขั้นเป็นแกแกทอเล็กมากเหมือนนั้น มาดูเจ้าของรถครับเสียแบงค์ เบิ่งการขับรถของเสียแบงค์
โอ้ฝนตกแล้วครับ
โอ้ คุณสุ คุณปูตัวนี้ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับพี่น้องโอ้ ตัวเก่าโอ้ยฝนตกแล้วนายเด้บาด
มันลงไปไหนเลย
ก็เรียกรถแล้ว
โอ้ย เกม เกมเลยทีเดียว
เกมเลยทีเดียว
โอ้
โอ้เสียแบงกำลังลงเลย เสียแบงกำลังลงเสียแบงว่าจักสี่สิบเที่ยวว่าซั่นบ่ได้แล้วแนวนี้
โอ้ผมมาเสียวสี่สิบกว่าครั้งเลย
ผ่านแล้วฝนตกแล้วอู้ตกแห้งพร้อมเลยบัด
เอาไปจากฝากเลย
ตายแล้วกลับมารถมอไซค์จังได๋บาดนี้ ไปใส่ดินซะก่อนเด้อเที่ยวหนึง ฝนตกแล้วครับพี่น้องเกมอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ยจะบ้าบ่
อืม
บังไฟในรถเสียแบงครับ รถอยู่ห้างนู้น บ้านคือรถรถคือบ้านครับฮอดปลั๊กไฟ ชาร์จแบต เครื่องเสียงก็มี แอร์เย็นเพียงพอครับรถออกมาจากเดือนเสียแบง
หกเดือนครับหาหกเดือน
หาหกเดือนเหรอ งามคือเก่า โอ้ลงเม็ดใหญ่ความบานนี่ฝนพี่น้องเอ้ย ตาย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 
โอ
ว่าตก้ได้ตกดีเถอะ โอ้เสียหน่วยยกดำเลย
เกม
เกมแล้วอย่าเข้าไปได้เสียแบบออกมาบ่ได้เด้ โอ้ยางแห้งครับพี่น้อง แล้วแล้ว
โอ้ กำลังได้นั่น
เสี่ยแบงค์พลาดเด้อเสี่ยแบงค์ว่าจะสี่สิบเสี่ยว เกม ยังกาบานี่ อู้ขาวจากภาค มาดูรถหล่อเสียนุ้ยครับเสียนุ้ยเสียนุ้ย นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนนะครับพี่น้องฝนตกแล้วครับ ใครที่เขาเบิ่งให้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องกดติดตามกดแชร์น้ำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาใจพี่น้องไปสักก่อนครับพี่น้องฝนตกแห้งครับ